อย่างที่รู้นะครับ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์จริงๆนะ เป็นครั้งแรกของประเทศไทยจริงๆนะ ที่ผู้คนในแวดวงบันเทิงตั้งแต่นักร้องนักแสดง
ศิลปินพิธีกรโอ้โหทุกกลุ่มเลย
ศิลปินพิธีกร ทุกกลุ่มทุกแขนงของแวดวงบันเทิงผู้กำกับด้วย
ผู้กำกับผู้กำกับ เออ
ดาหน้ากันระดับนางเอกเนี่ย ระดับพระเอกนางเอกเนี่ยดาหน้ากันออกมา
เบอร์หนึ่งแถวหน้าของเมืองไทยนะ
ดาหน้ากันออกมา call out ไอ้ call out เนี่ยมันมีสองความหมาย ความหมายหนึ่งก็คือ comment
อืม
comment
แสดงความคิดเห็น
อีกอีกความหมายหนึ่งก็คือ get out
ขับไล่เหรอ
ไม่ทราบ
อืม
ก็ก็ call out ดาราออกมา call out รัฐบาลหนักเหลือเกินโดยเฉพาะเรื่องการแก้ปัญหาวัคซีนการแก้ปัญหาโควิด
อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็ปรากฏว่าคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ก็ออกมาแถลงจะเช็คบิลดาราที่ออกมา call out ระวังเถอะ ระวังเถอะ ระวังเถอะอะไรประมาณนั้น
ระวังผิดพรบคอมนะระวังโดนข้อหาหมิ่นประมาทนะอืม
ไม่แค่นั้นสิ เจอ fake news เจอข้อหาปั่น
fake news
fake news ด้วย
พรบคอม fake news
ในบัดดลในบัดดลทัวร์ก็ลงหนักมาก
อืม
กระทั่งกระทั่งเมื่อวานเนี่ย คุณชัยวุฒิต้องออกมาโพสต์ใน Facebook ของคุณชัยวุฒิเองด้วยข้อความว่า
ค่ะก็อธิบายนะคะบอกว่าเท่าที่ได้ดูการ call out ออกมาเรียกร้องต่างๆของดารายังไม่เข้าข่ายความผิดเป็นการเรียกร้องถึงปัญหาความไม่พอใจต่างๆที่มีต่อรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาของโควิดเราก็เข้าใจเพราะวันนี้ไม่ใช่แค่ดาราทุกกลุ่มอาชีพก็ได้รับความเดือดร้อนกันหมดจึงมีการแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ไม่พอใจรัฐบาลก็เข้าใจเพียงแต่ผมมองว่าดารานักแสดงนักร้องเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนสาธารณะเป็นคนที่พี่น้องประชาชนรักและศรัทธาเมื่อพูดอะไรในสิ่งที่ไม่ครบถ้วนประชาชนเชื่อไปแล้วเราก็แก้ไขยากจึงต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยต้องให้ข้อมูลที่รอบด้านเพื่อให้ประชาชนได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นความจริงจากทั้งสองฝ่ายอ่ะ
โอเค โอเค
นี่คือคำอธิบาย
ก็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 เป็นคำอธิบายหลังจากที่ทัวร์มันลงหนักมาก
ค่ะ
มาเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปครั้งแรกที่แถลงนะแถลงว่าอย่างไร
ค่ะ
ตรงกับที่พูดครั้งใหม่หรือไม่
แต่ตอนนี้
นอกเหนือจากโพสต์ยังมีคลิปยังมีคลิป แนบท้ายโพสต์เมื่อสักครู่ด้วย
ค่ะ
ไปกันที่คลิปของคุณชัยวุฒิครับ
เชิญค่ะ
ทุกคนนะครับท่านเป็นที่รักของประชาชนท่านพูดแล้วประชาชนเชื่อท่านครับ พวกเราต้องมาช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดให้เร็วที่สุด เราจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือและกำลังใจ ซึ่งกันและกันนะครับ เราต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันสู้กับภัยโควิด บนพื้นฐานของความปลอดภัย ความรับผิดชอบต่อสังคม มาช่วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
หลายคนเขาวิจารณ์ว่า พูดไม่เหมือนกับที่พูดครั้งแรกครั้งแรกพูดขึงขังจริงจังพูดถึงเรื่องกฎบัตรกฎหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอาละครับแฟร์ๆนะ
ก็ต้องฟังท่านรัฐมนตรีเหมือนกันนะ
ทัวร์จะลงอย่างไรก็แล้วแต่แฟร์ๆนะก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายเราก็ต้องให้พื้นที่กับคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
รู้สึกดูเหมือนคุณชัยวุฒิตรงๆนะคุณชัยวุฒิพูดครั้งที่สอง จะแตกต่างจากที่แถลงครั้งแรกนะคุณชัยวุฒิ ภาษาจิกโกเขาเรียกว่าถอยนะ
เออ ก็จะใช้ว่าผมถอยนะครับหรือว่าอะไรนะกลับลำอะไรเงี้ยคือต้องมองว่าเจตนาก่อนว่า
ฮะ
ค่ะ
พูดในหลักการคือผมผมจะเคลื่อนไหวไอ้ติดตามการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมทางการเมืองใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้วก็มีการโพสต์การแชร์เงี้ยเราก็พบว่ามันมีสิ่งที่รุนแรงหรือว่าอาจจะผิดกฎหมายนะครับที่มีการดำเนินคดี
ครับ ครับ
อยู่ หลายคดีนะครับผู้ชุมนุมในช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นะแล้วก็มีดาราออกมาโพสต์ออกมาแชร์ข้อความกันเยอะในช่วงช่วงเดียวกัน
ครับ
ครับ ผมก็เป็นห่วงเพราะเตือนว่าถ้ามันถ้ามัน มันแสดงความคิดเห็นเนี่ยแล้วมันไปเข้าข่ายที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็
ครับ
อาจจะมีความผิดได้นะ
ครับ
อาจจะเป็น fake news หรืออาจจะเป็น เรื่องผิดพรกฉุกเฉินนะครับด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าไม่อยากให้มีการดำเนินคดีกับดารานักแสดงจริงๆว่าท่านเป็นคนสาธารณะด้วยเราก็ไม่อยากให้มีผลกระทบแต่นี้เจตนาผมจริงๆผมเตือนนะฮะ
ครับ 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 โอเค โอเค ครับเจตนาเตือน
เพราะการดำเนินคดีทั้งหมดมันเป็นเรื่องของเจ้าที่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ผม <laughs> ผมไม่ใช่คนดำเนินคดีแ
ครับ ครับ
เออ
ครับ
ต่ผมเป็นคนกำกับดูแลเรื่องพรบ
ครับ ครับ
fake news นะครับประมาณนั้น
ครับครับครับด้วยความเคารพครับคุณชัยวุฒิครับ เท่าที่เอาคลิปคำแถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบ ของคุณชัยวุฒิมาเทียบกับสิ่งที่คุณชัยวุฒิโพสต์อีกครั้งแล้วก็พูดใหม่อีกครั้งเมื่อวานวันที่ ยี่สิบสอง นะดูเหมือน
ครับ
ดีกรีมันจะแตกต่างกันไปสาระมันจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่ง
ครับ
จากเมื่อวันที่ ยี่สิบ ยกกฎหมายกฎหมายเต็มไปหมดเลย
ไม่จริงๆไม่ได้เปลี่ยนนะคือเพียงแต่ว่าผมเห็นดาราเนี่ยไม่สบายใจแล้วออกมาเอ่อมามาถึงว่า มาเรียกร้องว่ามันมีสิทธิเสรีภาพอยากจะแสดงผมก็เลยบอกผมก็เลยต้องชี้แจงว่าให้ท่านมีสิทธิ์ท่านมาช่วยกันทำงานเพื่อสังคมอะไรเงี้ย
อืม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 
คือนั่นก็หลักการเดิมผมแต่หลักแต่หลักการแรกที่พูดไปก็คือว่าถ้ามันผิดกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะมีการถูกดำเนินคดีใช่ไหมครับซึ่งผม
ค่ะ
ครับ
ก็เตือนอันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่มีการฟ้องร้องเลยนะฮะผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการโพสต์การอะไรซึ่งเราก็ไม่รู้ดารามีหลายร้อยหลายพันคนที่เขาออกมาโพสต์มาแชร์ความคิดเห็นใช่ไหมครับบางคนก็อาจจะไปเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็เตือนด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับ
อืม ฮะ ครับครับด้วยความเคารพครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะ
ครับ
แทนที่จะตั้งโต๊ะแถลงโดยมีตำรวจนั่งข้างๆยกกฎบัตรกฎหมายเยอะแยะกันไปหมดนะครับ เ, เรียกหรือเชิญบรรดาเซเลบบรรดาดารามานั่งทำความเข้าใจกันมันจะไม่ดีกว่าเลยครับ
อืมผมก็ยังไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกครับเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผมยังไม่ผมยังไม่ได้พบคือต้องเรียนตรงว่าผมก็ยังไม่ได้มีรายชื่อหรือมีใครนะว่าผมไปตรวจสอบเขาผิดนะครับอันนี้ข้อเท็จจริงก่อน
ครับ
วันนั้นที่แถลงข่าวร่วมกับท่านท่านพลตำรวจเอกพลตำรวจตรีปิยะนะครับ
ครับ
บชนรองบชนเนี่ยนะฮะก็คือเป็นเรื่องของการสถานการณ์การชุมนุมนะครับซึ่งเราประสานกันว่าในการชุมนุมก็มีการโพสต์ข้อความการใช้โซเชียลมีเดียในการชักชวนคนมาชุมนุมซึ่งผิดพรกฉุกเฉินนะครับ
ครับ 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 ครับ
มีการ ผิดกฎหมายอื่นด้วยอ่ะผมก็ไม่มันมีหลายฉบับนะฮะก็เลย
ครับ ครับ
เลยมาแถลงข่าวร่วมกันว่ามีอยู่ร้อยกว่าคดีนะครับ
ครับ
ก็ดำเนินแล้วก็ประสานกันในการดำเนินคดี
ครับ
ส่วนของผู้ชุมนุมนะครับ อันนี้แต่ในในช่วงเวลาที่มีการชุมนุมคุณดนัยก็เห็นว่ามันก็จะมีดารากลุ่มหนึ่งออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทางทำนองในช่วงเวลาเดียวกันอ่ะเยอะนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเป็นห่วงก็เลยก็เลยพูด คือที่แถลงข่าวจริงๆมันยาวกว่านั้น
โอเคเข้าใจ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 สรุปสรุป
มันมี อันนี้คือตอนท้ายที่ผมเตือนว่าให้ให้ระวังด้วยเพราะเห็นดารามาโพสต์กันเยอะซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่พอรวบรวมพยานหลักฐานไปมันไปเกี่ยวกับดาราด้วยเนี่ยมันก็ไม่อยากให้ไปกระทบ
โอเค ครับ ครับครับ
ดาราเพราะเป็นสาธารณะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
สรุปก็คือว่ากำลังจะบอกกับสังคมว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเอาตำรวจมานั่งแถลงด้วยแล้วก็ยกกฎบัตรกฎหมายเต็มไปหมดมันก็แค่เตือนเฉย
อืม
ถูกต้องเลยครับ
ๆแค่เตือนเฉยๆ
แต่ภาพที่สะท้อนออกมาดูเหมือนว่าทุกฝ่ายไม่ได้มองว่าเป็นเตือนนะท่านรัฐมนตรีดูดูเห็นเสียงสะท้อนออกมาไหมเขามองว่าเป็นขู่เป็นการปรามปรากฏว่าก็เลยแบบโอ้โหทัวร์ยิ่งลงหนักขึ้นเลยค่ะมองยังไงคะ
แล้วแต่จะ ก็ ก็ก็ก็ผมใช้คำว่าเตือนอะถ้าคนไม่ชอบก็บอกว่าขู่
อ๋อ
มันก็ เตือนนะฮะผมก็พูดใช้คำว่าเตือนถ้าคนจะคิดยังไง
ยืนยันว่าเตือนละกันแต่คนอื่นกลับมองว่าเป็นการขู่เป็นการปรามเป็นการเอากฎหมายมา
แม่แต่คุณชัยวุฒิ แต่คุณชัยวุฒิแต่คุณชัยวุฒิลีลาการเตือนของท่านรัฐมนตรีนี่มันดุดันเหลือเกินนะ
อืม
<laughs> มันดุจังมันดุจัง
ผม ว่าผมว่าไปดูดารานักนักแสดงบางคนที่ออกมา มาโพสต์นี่หนักกับผมเยอะนะครับ บางคนใช้คำวันนี้
ทีนี้ ทีนี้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 
ผมชอบซอฟต์มากเลยนะผมว่าผมเป็นคนซอฟต์มาก
ครับครับแต่คราวนี้อย่างนี้ คุณชัยวุฒิประเด็นที่น่าสนใจในทางการเมืองอย่างก็คือว่าขณะที่ รัฐมนตรี เอาตำรวจมานั่งข้างๆแล้วก็แถลงในเชิงดุดันสักนิดหนึ่งเตือนเรื่องกฎหมายกฎหมายเยอะแยะไปหมดแต่ปรากฏว่าคนในแวดวงบันเทิงแทนที่จะหยุดแทนแทนที่จะชะงัก
อืม
กับดาหน้ากันออกมาจัดทัวร์มาลงรัฐมนตรีอย่างไม่กลัวเปิดหน้าท้าให้จับด้วย ปรากฏการณ์อย่างนี้เนี่ยในทางการเมืองมันอ่านได้อย่างไรมันถอดรหัสได้อย่างไรครับเกิดกำลังเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับ เราอาจจะไปพูดในสิ่งที่เขาไม่พอใจเพราะเขาอยากจะทำอะไรกันบางอย่างนะฮะมันก็มันก็เป็นธรรมดาที่มีอาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งไม่พอใจ นะครับผมเราเราแต่เราก็ทำหน้าที่อ่ะผมก็ต้องทำหน้าที่เพราะผมก็ต้องดูแลเรื่องข้อกฎหมายบางอย่างนะครับรัฐมนตรีครับที่ที่เราต้องกำกับดูแลพรบคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับครับ
ก็ต้องทำหน้าที่ไปส่วนส่วนพี่น้องประชาชนหรือดารานักแสดงท่านก็มี
ครับ
สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนะครับผมยืนยันเลยนะครับว่าจะโพสต์จะแชร์ข้อมูลหรือจะเรียกร้องอะไรมันก็เป็นสิทธิที่ท่านทำได้ครับ
ครับ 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 อืมครับครับ
แต่ว่า ก็ให้ที่ผมเตือนคืออยากให้อยู่ในกรอบของกฎหมายนะเพราะว่านี้
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
มีการชุมนุมในการเมืองด้วยแล้วมันมาปนกันอยู่นะครับ
ห้า ห้า
แล้วบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดพรกฉุกเฉินซึ่งมันก็มีความผิดหรืออาจจะถ้าผมใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะเป็นการบิดเบือนข้อมูล
ครับ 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 ครับ
หรือใช้ข้อมูลเท็จซึ่งมันอาจจะมีความผิดซึ่งผมก็เป็นห่วงนะครับเพราะท่านอาจจะคิดว่าวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความความคิดของท่านแต่ว่าถ้าเกิดมันไปเข้าข่ายความผิดกฎหมายขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเกิดมีคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษหรือเจ้าที่เขาดำเนินคดีไปเนี่ย
ครับ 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 ครับครับ
มันก็เป็นความผิดกฎหมายแล้วถ้าไม่ทำก็เหมือนละเว้นหนึ่งห้าเจ็ดท่านเข้าใจใช่ไหมฮะผมถึงเตือน
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
หรือว่าถ้าไปหมิ่นประมาทใครเนี่ยหมิ่นประมาทมันก็มีคนที่
ทีนี้ทีนี้ โอเค ใช่ใช่ใช่
ไปไปไปแจ้งความท่านมันก็ไม่เกี่ยวกับว่าผมกระทรวงดีอีรัฐบาลไปทำมันเป็นความเป็นความเสียหายที่มันตามกฎหมายอ่ะท่านเข้าใจ
ครับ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 ขณะที่ขณะที่ขณะที่รัฐมนตรี DES ออกมาเตือนย้ำว่ารัฐมนตรี DES แค่ออกมาเตือนแต่เตือนดุไปนิดหนึ่งปรากฏว่าคนในแวดวงบันเทิงโดยธรรมชาติเขาจะระวังตัวแต่เขากลับไม่กลัวเปิดหน้าดาหน้าท้าให้จับท้าให้ดำเนินคดีอย่างนี้ในทางการเมืองอ่านได้ว่ารัฐบาลกำลังเผชิญกับวิกฤตศรัทธาได้ไหมครับ
อืมผมคิดว่าวันนี้ประเทศมันก็มีปัญหานะครับมันก็มีประชาชนที่เดือดร้อนหรือว่ามีมีอะไรผลกระทบจากโควิดหรือหลายกลุ่มหลายอาชีพนะครับแล้วก็เข้าใจครับเวลาประชาชนเขาเดือดร้อนหรือเขาไม่ไม่มีความสุขเนี่ยเขาก็อยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยหรือไม่พอใจรัฐบาลนะมันเป็นปกติในทุกทุกทุกรัฐบาลหรือทุกเหตุการณ์ที่มีนะครับเราเข้าใจ
อืม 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 อืม
ไม่ได้ไม่ได้โกรธเคืองหรือไม่ได้รู้สึกเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับผมเข้าใจ
ห้าห้าห้าครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้อยากให้ดาราเนี่ยที่ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็อยากให้ให้ความเป็นธรรมกับกับสิ่งที่รัฐบาลได้ทำหรือว่ามองข้อมูลให้มันรอบด้านนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ
ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกอะไร ท่านเป็นคนสาธารณะนะครับเป็นคนที่ประชาชนรักคนศรัทธาเนี่ย
ครับครับ
แล้วเวลาจะโพสอะไรไปเนี่ยมันก็จะผลกระทบมีความเชื่อคนจะเชื่อ
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วถ้ามันเป็นที่ผิดหรือมันมันทำให้เกิดความเกลียดชังกันเนี่ยมันจะแก้ไขยาก
ครับ โอเค ครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีงั้นปร
ครับและ บาน ในการ
ปรากฏการณ์อันเนี้ยบอกได้ท่านรัฐมนตรีครับปรากฏการณ์เนี้ยบอกได้ไหมดาราปกติไม่ค่อยกล้าออกมาแบบนี้การออกมาแบบนี้มันสะท้อนเลยว่าความเชื่อมั่นความศรัทธาในรัฐบาลเนี่ยมันลดหายลงไปเยอะมากๆขึ้นกว่าเดิม
อืมก็ผมไม่ได้คิดว่าอย่างว่าว่าถึงขนาดเป็นเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าในในอดีตก็มีออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องเรื่องต่างๆอยู่โดยตลอดไม่ใช่เฉพาะในรัฐบาลนี้หรือว่าใน
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ในช่วงนี้นะครับผมว่าเป็น
ครับ
ค่ะค่ะ
เรื่องปกติทางการเมืองหรือทางทางสังคมอะฮะ
ครับ
อืม
ที่ว่าเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่ที่แปลกใหม่นะครับคุณคุณอะไรก็อยู่ในการเมืองมา
แปลกใหม่
เรา
มอง
ครับ
เดี๋ยวก็เห็นว่า
เป็นเรื่องแปลกใหม่
อดีตในอดีตก็จะมีดารามา
ครับ
เอ่อเคลื่อนไหวทางการเมืองเรียกร้องอะไรต่างๆในที่เป็นสังคมมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับผมคิดไม่คิดเป็นเรื่องที่ที่ต้อง
ครับ ครับ โอเค ครับ
ที่ต้องต้องว่าเป็นเรื่องแปลกอะไรแต่ว่าผมเตือนความบริสุทธิ์ใจเพราะวันนี้มันมีเรื่องโซเชียลมีเดียเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งในอดีตจะไม่มีเยอะขนาดนี้นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
และโซเชียลมีเดียเนี่ยมันแพร่หลายมากแล้วมันมีพอคอมพิวเตอร์มีการติดตามตรวจสอบอยู่ซึ่งซึ่งถ้ามันผิดเนี่ยมันเกิดมีการต้องดำเนินคดีขึ้นมาผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นครับด้วยความปรารถนาดีจริงๆ
ครับ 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 โอเค ครับ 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 ครับครับคำถามสุดท้ายครับคุณชัยวุฒิครับ คุณสนธยาสวัสดี ไปร้องตำรวจให้เช็คบิลดาราที่ call out นับไปนับมาตั้ง ยี่สิบห้า ดาราในนั้นมีระดับพระเอกนางเอกแถวหน้าของประเทศไทยก็ต้องหลายคนหลายคนก็แปลกใจเท่ากับ เท่ากับเกินขีดของคำว่าเตือนแล้วนะ คุณสนธยาสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียนว่าผมผมกับคุณสุนทยาสวัสดีไม่ได้ไม่ได้ทำงานด้วยกันนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวหรือว่าเป็นทีมงานของผมนะผมไม่
ครับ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 
ไม่ติดกันคือผมก็ยังยังติดตามข่าวอยู่ว่ามีคนไปไปร้องนี่นี่ที่ผมกล่าวไงว่าคือถ้าเกิดเขาไปทำผิดกฎหมายแล้วมันมีประชาชนหรือมีผู้เสียหายไปร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยมันเกิดมีการเดินคดีขึ้นมาเนี่ย
ครับ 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 ครับครับ
ก็ผมก็ห่วงเขาจะไม่อยากให้มีผลกระทบเหมือนกับว่าเอ้ยมีการไปปิดปากลา
โอเค ครับครับ ครับครับ
ถึงได้เตือนว่าท่านโพสต์เนี่ยให้คิดถึงข้อกฎหมายให้มีความระมัดระวังด้วยอย่าไปบิดเบือนข้อมูลหรือ
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยต้องระวังแล้วก็ทำอะไรไปก็ต้องรับผิดชอบแต่คราวนี้อย่างนี้ครับคือสังคมเนี่ยเขามองภาพการออกมาแถลงข่าวเตือนของคุณชัยวุฒิไปพันกับ ภาพของสนธยาสวัสดีไปยื่นร้องตำรวจให้เช็คบิล ยี่สิบห้า ดารา call out เพราะ
ยืนยันยืนยันว่าไม่เกี่ยวกันนะครับท่านคุณดนัย
โอเคคืองี้คืองี้คืองี้ประเด็นที่เขาจับมาพันกันก็เพราะว่าสนธยาสวัสดีเป็นคนในทีมของดรโบ
ช่วยแจ้งผม ผมผมไม่ผมไม่ฟ้องนะ
ดรโบเป็นมือทำงานของรัฐบาลเขาจึงมองเป็นเรื่องที่มันมีความสัมพันธ์กัน
อ๋อนี่ผมไม่ทราบเลยผมผมไม่ได้ไม่ได้อยู่ในวง
สนธยาสวัสดีเป็นคนเป็นเป็นเป็นคนในทีมงานของเสกสกลแลมโบอีสานใช่ไหมฮะ
นี่ผมไม่ทราบจริงนะแต่ผมผมผมเคยผมเคยรู้จักเพราะเขาเคยจะมาขอลงสมัครสสในนามพลังประชารัฐแต่เราไม่ได้ลงอ่ะตอนหลังรู้สึกจะไปลงพรรคไหนก็ไม่รู้
โอเค โอเค
อืม
แล้ว
โอเคโอเค
อ่ะ
คือคือคือเคยเคยเคยเจอเพราะจะมาขอลงสสแล้วก็
เอาละครับ
ไม่ได้ลงนะครับไปลงที่พรรคผมจำไม่ได้เขาไปย้ายไปอยู่พรรคไหนตอนหลัง
โอเค
ว่าไป
โอเค
พรรคไหนอะไรเงี้ยนะฮะ
เขาเคยมาสังกัดพรรคอยู่สักสามสี่วันมั้งคะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องทางการ
โอเคโอเคเอาเอาเอา
อ่ะ เอาละค่ะได้เท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ท่านรัฐมนตรีคะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เกี่ยวกันนะครับเรื่องไปร้องทุกข์กล่าวโทษอะไรเนี่ยมันยังไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะฮะแล้วก็ผมเข้าใจว่าจะเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานตามตามข้อมูลมากกว่าไม่ได้ตามข้อเท็จจริงไปนะไม่
ครับ ครับ
อ่ะ
ได้แบบเมืองครับ
ครับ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 
อ่ะนี่เป็นคำอธิบายท่านรัฐมนตรีนะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES นะคะ